Robot Twin Arm สามารถติดตั้งอิเล็กโทรดด้านล่างได้2ขั้วและแขนจะหมุนโดยอัตโนมัติคุณจึงสามารถเปลี่ยนแปลงการตั้งค่าได้ทันที เข้ากันได้กับสายการผลิตหุ่นยนต์และเครื่องจักรอัตโนมัติ เครื่องเชื่อมหนึ่งเครื่องสามารถเชื่อมได้2ประเภท ซึ่งจะช่วยลดเวลาในการผลิตได้อย่างมาก จานบนเครื่องเชื่อมที่จำเป็นสำหรับ2เครื่องลดลงเหลือ1เครื่อง ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนอุปกรณ์ คุณสามารถติดตั้งหรือเครื่องตรวจจับที่คุณมี นอกจากนี้ยังสามารถปรับความสูงของอิเล็กโทรดได้อย่างง่ายดาย รองรับการตรวจจับน็อตถึง4ประเภทขึ้นอยู่กับการรวมกัน แขนหมุนได้รับการแก้ไขโดยกระบอกลมที่ติดตั้งในตัวเครื่อง ความสามารถในการใช้การได้ซึ่งขยายตัวด้วยการรวมกันของผู้ถือ ลดเวลาแทคลงอย่างมาก